Dark Night EP 03 เตียงที่ 9 เรื่องเล่าจากพ่อที่ผมไม่มีวันลืม พ่อผมบอกว่า เรื่องนี้พ่อไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยลูก ไม่ใช่เพราะมันน่ากลัวนะ แต่เพราะพ่อยังรู้สึกผิดอยู่ถึงทุกวันนี้ วันนั้นเป็นคืนวันเสาร์ฝนตกหนักทั้งคืน พ่อผมนั่งจิบชาร้อนๆข้างหน้าต่าง ที่เปิดแง้มไว้เสียงฝนทะเลงมาต่อเนื่อง เราอยู่กันสองคนในบ้านเงียบๆ ผมนั่งลงตรงข้ามท่ามกลางเสียงฝนที่กลบทุกสิ่ง พ่อจู่ๆก็พูดขึ้นมาเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน ตอนพ่ออายุ 17 พ่อเคยอยู่โรงเรียนประจำชายล้วนแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีเตียงหนึ่งที่ไม่มีใครกล้านอน และมีเด็กคนหนึ่งที่ยังไม่ไปไหน ผมจำแววตาพ่อวันนั้นได้ดี มันไม่ใช่แค่สายตาคนกำลังเล่าเรื่อง แต่มันเป็นสายตาของคนที่ยังอยู่ในเรื่องนั้นตลอดเวลา ตอนนั้นพ่อย้ายโรงเรียนกลางเทอมเป็นโรงเรียนประจำ อยู่ไกลจากบ้านมาก ต้องนั่งรถไฟต่อรถสองแถว ไปเป็นวัน โรงเรียนที่พ่อพูดถึงเป็นโรงเรียนชายล้วนชื่อดัง ตั้งอยู่บนเนินเขาใกล้แนวป่าชั้นเรียนเป็นตึกไม้หอพัก ก็เป็นเรือนไม้สองชั้นอายุเกิน 40 ปี ในตอนกลางวันก็ดูเงียบเรียบดี แต่พอตกเย็น มันกลับดูเหมือนสถานที่ที่หยุดเวลาไว้ พื้นไม้ที่เดินแล้วมีเสียงเอียดอาร์ต หน้าต่างไม้ที่เปิดออกไปเจอแต่ป่า และบันไดที่ลั่นทุกครั้ง แม้ไม่มีใครเดิน ห้องที่พ่ออยู่เป็นห้องรวม มีเตียงเหล็ก10เตียง เรียงกันสองแถว เตียงของพ่อคือเบอร์ 8 อยู่มุมขวาใกล้หน้าต่าง ส่วนเตียงข้างๆ คือเตียงเบอร์ 9 ตอนที่พ่อย้ายเข้าใหม่ หอพักเต็ม เกือบหมด แต่มีอยู่เตียงเดียวที่ไม่มีใครใช้เลย คือเตียง 9 ไม่มีหมอน ไม่มีผ้าห่ม ไม่มีของใครวาง ไม่มีแม้แต่ฝุ่น ตอนแรกพ่อก็ดีใจนะ คิดว่าดวงดีได้นอนติดหน้าต่าง แถมข้างๆไม่มีคน แต่หลังจากนั้นไม่กี่คืน พ่อก็เริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่แบบที่คิดเลย พ่อเล่าว่าเพื่อนในห้องไม่ค่อยมีใครคุยเรื่องเตียง 9 ตอนถามเพื่อนคนหนึ่งชื่อ ชัย ซึ่งนอนเตียง 5 ชัยตอบสั้นๆ แค่ว่า นอนของมึงไปเถอะ แต่อย่ามองเตียงข้างๆนานเกิน5 วิ มันไม่ชอบให้จ้อง พ่อได้ยินก็หัวเราะแห้งๆนึกว่าเพื่อนแกล้ง แต่ชัยกลับไม่หัวเราะตามเขา แค่หันหน้าไปอีกทาง แล้วไม่พูดอีกเลย คืนนั้น คืนวันที่3พ่อยังจำได้ดี ฝนตกหนักลมพัดจนหน้าต่างสั่น แต่พ่อก็หลับไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่กลางดึกพ่อตื่นขึ้นเพราะเสียงบางอย่าง มันเหมือนเสียง กึกกึกกึก เสียงเหล็ก เตียงสั่น จากข้างๆ จากเตียงเบอร์ 9ที่ไม่มีใครนอน พ่อหันไป ไม่มีใครอยู่ แต่ผ้าห่มที่พับไว้อย่างเรียบร้อยบนเตียงนั้น มันกำลังขยับ ขยับเหมือนมีคนอยู่ข้างใต้ เหมือนใครบางคนกำลังพลิกตัว ช้าๆหนักๆ เป็นจังหวะ เช้ามา พ่อเดินเข้าไปมองเตียงเก้าใกล้ๆ ไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างดูเรียบร้อยเกินไป สะอาดเกินไป แม้แต่ฝุ่นก็ไม่มี ชัยเดินเข้ามาหา และพูดแค่เบาๆว่ามันกลับมาแล้วมั้ง หลังคืนนั้น เตียงเบอร์9ก็ไม่เคยเงียบอีกเลย หลังจากพ่อได้ยินเสียงเตียงสั่น และผ้าห่มขยับ พ่อก็เริ่มฝันถึงผู้ชายคนหนึ่ง ในฝันพ่อเดินเข้าไปใกล้เตียง9แล้วเจอเด็กคนหนึ่ง นั่งกอดเข่าอยู่ที่ปลายเตียง พอพ่อเดินเข้าไป เด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่า อย่าเหยียบผมนะ ผมนอนอยู่ตรงนี้ พ่อสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว ใจเต้นแรงมาก เหมือนหัวใจจะหลุด หันไปมองเตียงข้างๆ ยังคงว่างเหมือนเดิม แต่ที่พื้นข้างเตียงเบอร์9มีรอยน้ำเล็กๆ หยดเป็นทาง คืนนั้นไม่ใช่พ่อคนเดียวที่ฝัน ชัยบอกว่าเขาก็ฝันถึงเสียงคนร้องไห้ใต้เตียง เสียงแหบเสียงเด็กที่พูดซ้ำๆว่า หนูหนาว หนูหิวหนูไม่ได้ขโมย หนูแค่อยากกลับบ้าน เพื่อนอีกคนชื่อยอด ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้ว อาเจียน เขาบอกว่าได้กลิ่นบางอย่าง เหม็นเปรี้ยว แสบจมูก เหมือนผ้าเปียกหมักอยู่หลายวัน พ่อเริ่มสังเกตว่าทุกคืนตอนตี 3จะมีเสียงกึกกึก กึก จากเตียง9เสมอ วันถัดมาพ่อไปถามพี่รหัสชื่อ พี่วิทย์ พี่เขาเงียบไปนานก่อนจะพูดเบาๆว่า เตียง9น่ะ เคยมีเด็กอยู่คนหนึ่ง ชื่อ วายุ เป็นคนเงียบๆ ไม่สุงสิงกับใคร แต่งตัวสะอาดทุกวัน มีข่าวลือว่าเขาขโมยของในห้อง จนวันหนึ่ง พวกห้องเดียวกันก็จับเขามัดกับเตียง9ทั้งคืน ว่าจะเอาไว้แค่ขู่ แต่ดันลืม พอตอนเช้า วายุก็ไม่ตื่นอีกเลย พ่อฟังแล้วเงียบ พี่วิทย์พูดต่อด้วยเสียงเบา เหมือนจะกลัวอะไรบางอย่าง ไม่มีใครโดนลงโทษ เพราะไม่มีใครยอมรับ แต่หลังจากงานศพของวายุผ่านไป หอพักก็เริ่มแปลกๆ มีคนลาออกกลางคัน มีคนบอกว่าเห็นเงา เด็กเดินอยู่ปลายเตียง แล้วเตียงเบอร์9ก็ว่างมาตั้งแต่นั้น คืนนั้นพ่อไม่กล้านอนหันหน้าไปทางเตียง9แต่ตอนตี 3เสียงนั้นก็มาตามนัด กึก กึก คือ คือ เสียงเหมือนเหล็กขูดกับพื้น เสียงฝีเท้า เปียกๆลากไปบนไม้พ่อกลั้นหายใจแล้วเหลือบมองผ่านมุมตา เห็นเงาดำของเด็กคนหนึ่งเดินวนอยู่ข้างเตียง เขาเดินวนช้าๆเงียบๆเหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็ก้มลงไปใต้เตียงเบอร์9ตอนนั้นพ่อไม่กล้าแม้แต่จะขยับนิ้ว หัวใจเต้นรัวเหมือนจะระเบิด แล้วมันก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้าไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อคืน ไม่มีใครสบตากัน ไม่มีใครยิ้ม ทั้งห้องเต็มไปด้วยความเงียบที่อึดอัดจนน่าขนลุก ตอนนั้นพ่อเริ่มรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหรือคำล้อเล่น มันคืออะไรบางอย่าง ที่กำลังยังอยู่จริงๆ และเขากำลังรอใครบางคนกลับมา ทุกคืน เขากลับมาเสมอ แต่คืนนั้นเขากลับมาพร้อมกับคำถาม จะปล่อยให้ผมนอนคนเดียวไปจนถึงเมื่อไหร่ ไอ้เอก มันเป็นคนกล้าบ้าบิ่น ใครว่าผีมีจริง มันเถียงทันที มันบอกว่าผีมีจริงเหรอ งั้นคืนนี้กูขอนอนเตียง9เลยละกัน ทั้งห้องอึ้ง ไม่มีใครห้าม ไม่มีใครพูด เหมือนต่างคนต่างยอมแพ้ให้กับความอยากรู้ของมัน ชัยมองมันเงียบๆแล้วพูดแค่ประโยคเดียว ถ้าแกได้ยินเสียง แกต้องนอนเฉยๆ ห้ามลุก ห้ามทัก ห้ามถาม คนที่ชื่อเอก หัวเราะแล้วก็ย้ายของไปวางบนเตียง9ทันที ตี 2:40 ทั้งห้องยังคงตื่นอยู่ ไม่มีใครพูด ไม่มีใครขยับ เสียงพัดลมตั้งโต๊ะเบาๆ กลายเป็นเสียงเดียวที่พอจะทำให้ไม่บ้า เอกหลับไปแล้ว หรือแค่แกล้งหลับก็ไม่รู้ แต่ในวินาทีนั้นเอง เสียงแรกก็ดังขึ้น กึก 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 เสียงเหล็กเสียดกับพื้นดังมาจากใต้เตียง9เอกไม่ขยับ แต่คนอื่นในห้อง ตา เบิกโพลง คลืด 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 เสียงลากบางอย่างจากใต้เตียง เหมือนใครกำลังข่วนพื้น หรือคลานอยู่ใต้เตียง จากนั้นก็มีเสียงแหบแห้ง กระซิบเบาๆ อย่าทิ้งผมไว้ตรงนี้ หนาว หนาวเหลือเกิน ช่วยผมที ทั้งห้องตัวแข็ง ไม่มีใครพูด ไม่มีใครกล้าขยับ แม้แต่ชัยยังเอาผ้าห่มคลุมหัวตัวสั่น ตอนเช้า เอกไม่พูดอะไร เขานั่งอยู่ขอบเตียง มือกำ ผ้าห่มแน่น ใบหน้าซีด เหงื่อเต็มตัว พ่อเดินเข้าไปถาม ไอ้เอก เมื่อคืนนายได้ยินไหม เอกหันมามองแล้วพูดช้าๆว่า มีคนมานอนกับกูทั้งคืน เขาไม่หายใจ แต่เขากอดกูแน่นมาก แล้วเขาพูดว่า ถ้ากูลุกขึ้น เขาจะอยู่ในตัวกูตลอดไป เอกขอลาออก จากโรงเรียนในวันนั้น พ่อบอกว่าเขาไม่ได้บอกลา พวกเพื่อนแม้แต่คำเดียว ชัยเล่าว่า ครอบครัวของเอกพาไปรักษาอาการ พูดคนเดียว และละเมอซ้ำเดิมทุกคืน เขาพูดซ้ำแต่คำว่าผมยังไม่ตื่นเลย ยังไม่ตื่นเลย อย่าปลุกนะ หลายคืน หลังจากนั้นพ่อเริ่มฝันถี่ขึ้น ฝันซ้ำแบบเดิม เด็กผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างเตียง คราวนี้เขาไม่ได้ก้มหน้าอีกแล้ว เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ มองพ่อด้วยตาแดงๆ แล้วพูดว่า ตอนนั้นไม่มีใครช่วยผมเลย ทุกคนยืนมองแต่ไม่มีใครแก้มัด พวกเขาแค่ปล่อยให้ผมนอนตายตรงนั้น วายุ เขาไม่เคยหลับ เขาไม่เคยได้พัก เขาแค่เฝ้ารอใครสักคนจะฟังเขาสักที หลังจากที่เอกลาออกจากโรงเรียน บรรยากาศในห้องยิ่งเงียบลง ไม่มีใครพูดเรื่องเตียงเก้าอีกเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดขึ้นคือ พ่อฝันว่าวายุพูดมากขึ้น จากเคยพูดแค่หนาว ช่วยผมด้วย ตอนนี้เขาพูดยาวขึ้น เหมือนกำลังเล่าเรื่องของเขาให้พ่อฟัง วายุบอกว่า ผมไม่ได้ขโมยของ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ผมก็โดนลากไปผูก เพราะผมไม่มีเพื่อน ในวันหยุดพ่อไปที่ห้องพยาบาลเก่า เจอสมุดเวรของปี 2519 ปีที่วายุเสียชีวิต มีบันทึกเพียงบรรทัดเดียวในหน้าว่างๆ เด็กชายวายุหยุดหายใจในหอพัก2เตียง9ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ สันนิษฐานว่าเป็นลมเฉียบพลัน พ่ออ่านแล้วรู้สึกจุกตรงหน้าอกเลยลูก มันเหมือนเรื่องที่เคยเกิดขึ้น ถูกจงใจทำให้หายไป พ่อเล่าว่าวันหนึ่งเจอคุณครูคนหนึ่งที่สอนรุ่นเดียวกับวายุ ครูคนนั้น ชื่อ ครูสุชาติ สายตาเหนื่อยล้า แต่เต็มไปด้วยบางอย่าง ผมจำเด็กคนนั้นได้ดี เด็กดี นิสัยเรียบร้อย ไม่พูดมาก วันที่เกิดเรื่อง ผมเข้าเวรกลางคืน แต่ไม่มีใครโทรแจ้ง จนตอนเช้า ผมเดินขึ้นไปเอง แล้วเจอเขานอนนิ่งอยู่ที่เตียง ผมจำได้แม่น ร่างเขาเย็นเฉียบ ดวงตา เปิดค้าง แล้วมือของเขายังถูกมัดติดกับหัวเตียง ครูสุชาติเงียบไปนานมาก ก่อนจะพูดเบาๆว่า ผมสั่งให้เขาหยุดใช้งานเตียง9ตั้งแต่วันนั้น แต่บางคนก็ยังได้ยินเสียงเด็กนอนร้องไห้ บางคนบอกว่าเขานอนอยู่ข้างๆ พ่อกลับมาที่ห้อง นั่งลงมองเตียง9แล้วพูดเบาๆว่า วายุ ฉันเชื่อว่าเธอไม่ได้ขโมยอะไร เสียงลมหอบหนึ่งพัดผ่านหน้าต่างเข้ามา กลิ่นผ้าเปียกชื้น ค้างคืน จางๆ ลอยมาในอากาศ จากนั้นทุกอย่างเงียบสนิท หลังจากคืนนั้นในห้องน้ำทุกอย่างในห้องเหมือนกลับสู่ปกติ ไม่มีเสียง ไม่มีฝัน ไม่มีอะไรผิดปกติอีกเป็นสัปดาห์ แต่ความเงียบครั้งนี้มันผิดปกติเกินไป พ่อเริ่มฝันเป็นฉากเดิมซ้ำๆ เห็นตัวเองนั่งอยู่บนเตียง8แล้วมีเงาดำคลานออกมาจากใต้เตียง9ค่อยๆชะโงกหน้ามา แล้วถามว่าพี่จะนอนแทนผมไหม หลังจากนั้นพ่อได้ยินเสียงเขาบ่อยขึ้น ไม่ใช่ในฝันแล้ว แต่ได้ยินแม้ในตอนตื่น บางคืนพ่อได้ยินเสียงคนเรียกชื่อพ่อจากใต้เตียงเบาๆ ช้าๆ ว่าพี่ได้ยินผมไหม พี่จะอยู่กับผมไหม พี่อย่าไปนะ คืนสุดท้ายก่อนจะปิดเทอมพ่อได้ยินเสียง คลืด เสียงอะไรบางอย่าง ลากผ่านพื้นหอ พ่อทนไม่ไหว ลุกขึ้น แล้วเดินไปหน้าเตียง9เตียงยังว่าง แต่ใต้เตียงมีเงาดำบางอย่าง เคลื่อนไหว พ่ออยากรู้ว่ามันคืออะไร อยากเห็นหน้ามัน แต่ทันใดนั้น พ่อได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเสียงวายุ พูดว่า ถ้ามองพี่จะอยู่แทนผม พ่อหลับตาแล้วถอยออกมา ไม่มอง ไม่พูด ไม่ฟังอีก แล้วพ่อก็เงียบไปตลอดเทอมนั้น จนวันหนึ่ง เสียงทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้ง และไม่เคยดังขึ้นอีกเลย พ่อเล่าว่าวันสุดท้ายก่อนปิดเทอม มีประกาศว่าจะรื้ออาคารหอพักเก่าเพื่อสร้างตึกใหม่ เด็กทุกคนต้องย้ายของลงไปเก็บที่อาคารเรียน ขณะพ่อเดินลงบันไดไม้หอพัก เสียงฝีเท้าเบาๆ เดินตามมาตลอด แต่พ่อไม่หัน ไม่พูดและไม่คิดจะกลับขึ้นไปอีกเลย ตั้งแต่วันนั้น พ่อไม่เคยฝันถึงวายุอีกเลยลูก เขาเงียบหายไป เหมือนว่าเขาเข้าใจแล้วว่าพ่อได้ยินเขาจริงๆ มันไม่ใช่เสียงของคนเล่าเรื่องผี แต่มันคือเสียงของคนที่ยังแบกบางอย่างไว้ในใจ ผมไม่เคยลืมสายตาพ่อในคืนนั้นเลย เหมือนเขายังอยู่ในหอพักนั้น เหมือนเขายังได้ยินเสียงเหล็กขูดพื้นในความฝันทุกคืน และบางทีผมก็ยังได้ยินเสียงฝีเท้า เปียกๆ เดินผ่านห้องนอนผมในตอนตี 3เสียงเบาๆ เหมือนใครบางคน ยังไม่หลับ